ก็ทำให้กระทบรายได้ของ NVIDIA นั้นในอนาคตค่อนข้างที่จะมากนะครับ โดยปัจจุบันนี้จีนนั้นถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของ NVIDIA นะครับ ก็ครองสัดส่วนรายได้ถึงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับวันนี้เราพูดกันถึงสถานการณ์ของหุ้นตัวหนึ่งนะครับซึ่งบอกว่าเป็นหุ้นชิปขนาดใหญ่ของโลกนะครับเป็นหุ้นยอดนิยมที่มีนักลงทุนนั้นลงทุนกันจำนวนมากนะครับทางนักลงทุนบุคคลและก็สถาบันก็คือหุ้นของ NVIDIA นะครับ NVIDIA นั้นปรับตัวลดลงอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงการซื้อขายของคืนนี้นะครับคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสถานการณ์นั้นนะครับก็ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าการปรับตัวลดลงนั้นต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคิดเป็นราคาย้อนหลังในช่วง ห้า วันที่ผ่านมานั้นหุ้นของ NVIDIA นั้นก็ปรับลดลงไปกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ราคานั้นปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องนะครับจนนักลงทุนนั้นก็ถามว่าเอ๊ะตกลงแนวรับมันรับอยู่ไหมนะครับมันต้องรับที่เท่าไหร่กันแน่นะครับทีนี้เรื่องของการปรับตัวของหุ้นนะครับที่ลดลงนั้นมันมีเหตุผลอยู่นะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นทางการจีนนะครับโดยหน่วยงานที่กำกับดูแลอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ได้มีการออกคำสั่งมาเลยนะครับว่าไม่ให้บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของจีนนะครับไม่ว่าจะเป็น Alibaba นะครับหรือว่า บริษัทที่ทำในเรื่องของอินเทอร์เน็ตอย่างเทคโนโลยีนะครับอย่าง ByteDance นั้นสั่งซื้อชิปจาก NVIDIA นะครับไม่ว่าจะเป็นชิปที่เป็นการสั่งซื้อล่วงหน้าก่อนหน้านี้นะครับก็ให้ยกเลิกหรือว่าชิปที่จะสั่งซื้อใหม่นะครับคำสั่งนี้ก็ครอบคลุมไปถึงชิปที่ชื่อว่า RTX Pro หกพันดี นะครับซึ่งเป็นชิปที่ NVIDIA นั้น นำเข้ามาขายในจีนนะครับตั้งใจว่าจะมาทำส่งออกชิปตัวนี้นะครับแล้วก็มีคำสั่งซื้อนั้นจำนวนมากนะครับหลายหมื่นชิ้นก็จะโดนยกเลิกไปด้วยนะครับจากคำสั่งนี้ก็ถือว่าสะเทือนค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นแม้ว่าจะถูกสั่งห้ามไม่ให้มีการส่งออกชิป เอส ยี่สิบ นะครับมาที่ตลาดจีนแต่ว่าก็ยังมีชิปตัวนี้นะครับที่ขายอยู่ก็ทำให้กระทบรายได้ของ NVIDIA นั้นในอนาคตค่อนข้างที่จะมากนะครับโดยปัจจุบันนี้จีนนั้นถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของ NVIDIA นะครับก็ครองสัดส่วนรายได้ถึงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมดนะครับอย่างไตรมาสล่าสุดที่ผ่านมานะครับ NVIDIA ก็ประกาศผลประกอบการมาสูงมากนะครับก็ได้ถึง สี่สิบสี่พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนของรายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นรายได้ที่จะรับรู้จากการส่งออกชิปมาจีนนะครับก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับอันนี้ก็ ถูกตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะส่งมอบชิปได้ก็ถือว่ามีปัญหากันนะครับทีนี้นะครับไอ้ส่วนของการสั่งห้ามไม่ให้มีการ นำเข้าชิปนะครับไปที่ประเทศจีนของ NVIDIA แล้วก็ทางการจีนนั้นไม่ให้มีการสั่งซื้อนะครับมันก็มาจากการสอบสวนนะครับของหน่วยงานที่ ปกป้องการทุ่มตลาดนะครับหรือว่าปกป้องการผูกขาดของจีนนะครับก็ได้มีการเปิดสอบสวนเรื่องนี้มาตั้งแต่วันจันทร์นะครับผมก็ตามข่าวมานะครับคือก่อนหน้านี้นั้น NVIDIA นั้นไปซื้อบริษัทหนึ่งนะครับชื่อว่า Mellanox นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีนะครับซึ่งมี บริษัทนี้อยู่สำนักงานใหญ่นั้นอยู่ที่อิสราเอลเลยนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีของ Mellanox นะครับมันสามารถที่จะ ทำให้เกิดการประมวลผลได้อย่างรวดเร็วนะครับในโครงข่ายชิปที่มีการทำในเรื่องของการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีการเชื่อมโยงชิปหลายๆตัวเข้ามาด้วยกันนะครับชิปนั้นไม่สามารถจะทำงานได้รวดเร็วถ้าเกิดขาดเทคโนโลยีตัวนี้นะครับปรากฏว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ NVIDIA ก็ไปทุ่มเงินนะครับกว่า หกพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับมาซื้อบริษัทนี้นะครับเข้ามาจีนก็รู้สึกไม่พอใจนะครับสาเหตุที่จีนไม่พอใจนะครับก็ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ สถานการณ์การเผชิญหน้ากันของมหาอำนาจนะครับมันไม่ใช่เรื่องของภาษีแล้วก็เรื่องของการกีดกันทางการค้าเท่านั้นนะครับแต่มันมีเรื่องของชิปวอร์นะครับซึ่งการทำสงครามกันในเรื่องของการ ปกป้องการผลิต ชิปนะครับหรือว่าป้องกันไม่ให้อีกประเทศหนึ่งนั้นเอาเทคโนโลยีชิปที่เป็นเทคโนโลยีที่จะ บ่งบอกว่าใครจะมีอำนาจในอนาคตนะครับไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐนั้นก็มี ที เอส เอ็ม ซี นะครับมี NVIDIA เนี่ยนะครับที่เป็นหัวหอกสำคัญนะครับในการที่มีการผลิตชิปแบบนี้นะครับซึ่ง ที เอส เอ็ม ซี นั้นอยู่ในไต้หวันแต่ว่าสหรัฐนั้นก็ไปถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับแล้วก็มีส่วนอย่างมากเลยในการกำหนดว่าจะไม่ให้เทคโนโลยีนี้ไปอยู่ในประเทศไหนนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่อง NVIDIA เนี่ยนะครับก็มีการจำกัดว่าไม่ให้ส่งชิปที่คุณภาพสูงนะครับชิปที่เป็นตัวแรงมากๆนั้นมาที่จีนนะครับแล้วก็ในส่วนของจีนเองนะครับก็ปกป้องผู้ผลิตชิปในประเทศนะครับผู้พัฒนาชิปก็คืออยากให้มีการยกระดับการพัฒนาขึ้นมานะครับเพราะวันนี้ในในรายงานที่ออกมาโดยหน่วยงานของจีนนะครับที่ออกคำสั่งไม่ให้มีการ ซื้อชิปจากสหรัฐนะครับซื้อชิปจาก NVIDIA นั้นก็บอกนะครับว่าประสิทธิภาพของชิปของเอกชนของจีนนะครับอย่างเช่นของหัวเว่ยนั้นก็มีประสิทธิภาพเทียบเคียงกับเรื่องของชิปของ NVIDIA ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาสนับสนุนให้มีการพัฒนาแล้วก็ผลิตชิปในประเทศดีกว่านะครับดีดีกว่าจะให้นำเข้าจากต่างประเทศอันนี้มันก็จะเป็นนโยบายที่จีนนั้นต้องการที่จะสร้างระบบนิเวศในประเทศนะครับให้มีการที่จะผลิตชิปมากขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาจนสามารถที่จะวันหนึ่งเนี่ยจะสามารถไปแข่งกับชิปคุณภาพสูงของสหรัฐได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการกีดกันอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้ ให้บริษัทแล้วก็เอกชนในประเทศนะครับที่ทำอุตสาหกรรมนี้นะครับสามารถที่จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับจากการที่ลดการนำเข้าชิปจากต่างประเทศคำสั่งก็ออกมาแบบนี้นะครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าในสมรภูมิการแข่งกันของมหาอำนาจโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าจีนนะครับก็จะแข่งกันในเรื่องนี้แหละครับเป็นชิงกันเป็นผู้นำในเรื่องของการการพัฒนาชิปแล้วก็ทำให้บริษัทที่อยู่ตรงกลางนะครับคือ NVIDIA เองเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่หุ้นหรือว่าบริษัทที่จะอยากไปมีปัญหาอะไรกับใครนะครับเพราะว่าก็อยากจะขายชิปทั้งในสหรัฐแล้วก็ขายในจีนด้วยนะครับก็ ก็เอ่ออย่าง ซี อี โอ นะครับก็บอกว่าถ้าเกิดเราทำตลาด ที่ไหนได้นะครับก็อยากจะส่งสินค้าออกไปขายให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็เป็น mindset ของคนที่ทำธุรกิจขายของอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ NVIDIA ก็เลยกลายเป็นเหยื่อนะครับในการที่แต่ละฝ่ายเนี่ยอเมริกาเองก็ออกข้อกำหนดมานะครับในการไม่อยากให้ NVIDIA นั้นส่งชิปที่ดีที่สุดมาที่จีนนะครับจีนก็บอกว่าส่งชิปมาขายก็ไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับก็ห้ามบริษัทเอกชนนำเข้าด้วยเพื่อจะสนับสนุนให้มีการพัฒนาชิปในประเทศนะครับศึกนี้ยังยาวนานนะครับและ NVIDIA เนี่ยนะครับความสามารถเยอะนะครับในการที่เป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายชิปนะครับแต่ว่าก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับในภาวะที่โลกนั้นชิงกันเรื่องของการเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะเป็นมหาอำนาจในอนาคตเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องของ chip war นะครับซึ่งส่งผลผลกระทบโดยตรงเลยนะครับต่อหุ้นของ NVIDIA นะครับหรืออาจจะมีหุ้นอื่นๆนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แบบนี้ ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ด้านล่างนะครับแล้วก็ มุมมองต่อหุ้น NVIDIA เป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้นั้นบางคนก็บอกว่าแนวรับนั้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับแนวรับใหญ่จะซื้อเพิ่มนะครับหรือว่าจะขายไปออกไปเพื่อลดความเสี่ยงแบบนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ